พี่เสี่ยไม่ยอมถ่ายคลิปให้เด็กเลย เป็นคนขี้เกียจไม่ยอมทำคอนเทนต์เลย
เขาดูหนูทุกวันเขาก็เบื่ออย่าไปลงบ่อยๆ
ไม่มีใครเบื่อเลย ใครเบื่ออะไรคอมเมนต์มาเลย
เบื่อสิว่าเอ้ยออกมีหน้าพราวฟ้ามาอีกแล้วเสี่ยโบ๊ทมาอีกแล้วเขาก็เบื่อแบบเอ้ยอะไรว่ามาจังเลย ไม่มีอะไรทำเหมือนวันถ่ายแต่คลิปอย่างเงี้ย
<laughs> ชาติหนึ่งลงคลิปหนึ่งครั้งอ่ะ
เว้นบ้าง
ตอนนี้ชาวบ้านเขาติดตามกันเกิน2 ล้านแล้วเด็กอยู่1.9 ล้านมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย
ไม่ต้องความสุขไม่ได้อยู่ที่ follower
อ้าวแต่ว่าเด็กอยากให้ถึงมั่งอ่ะ
ไม่ต้องถึงมั่งหรอกแค่นี้พอแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เดินไปไหนมาไหนทำตัวลำบากแล้ว อย่ามีชื่อเสียงมากไปกว่านี้เลย
อยากมีบ้านเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์เขามองพุง
เดินห้างทีคนก็คอยมอง คน ไม่ใช่เขามองพุงเขามองฉันเดินไปสมมติฉันเดินนำเธออยู่เขามองเฮ้ยเดินผู้หญิงเดินตามมาใช่พราวฟ้าเปล่าวะ
<laughs>
ฉันรู้นะพวกเธอคิดอะไรกันอยู่อะ แม่ไปไหนมาไหนก็ลำบาก
เธอมีเขี้ยวเล็บอยู่เลยหรือเปล่า
เลยก็เล่นอยู่เลยอย่างนี้เลยหรือเปล่าล่ะ
อย่านะ
อย่านะอย่านะวันนี้อึหรือยัง
ยัง
ไปอึก่อนไปตอนนี้ก่อนที่จะทำคลิปอะไปอึให้คล่องนอนให้หลับ แล้วก็ที่สำคัญกินให้ดีจะได้มีลูกและแข็งแรงไม่ใช่ว่า วันๆคิดจะทำคลิปวันๆคิดจะทำนู่นทำนี่แล้วทำให้มีผลกระทบ
มันไม่ได้ทำเลย มันไม่ได้ทำมันนะเต้นก็ไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ได้
จะกินอะไรชาวเน็ตก็
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ทำอะไรก็
เขาเป็นห่วงไง
เอะแอะอะเอะโอะ
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงซึ่งถูกต้องแล้วก็ต้องระมัดระวังตัว เข้าใจ ไปนอนได้เวลานอนแล้วลูก
วันๆให้แต่นอนนอน วันหนึ่งมี24 ชั่วโมงให้นอนไป25 ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย และชุดเก่งของเสี่ยก็คือถ่ายลงแต่ชุดนอนทุกวัน
อะไรอ่ะฉันจะกำลังจะเอียงตัวนอนเดี๋ยวก็มาถ่ายโอ้
<laughs> ชุดนอนเป็นขาดเป็นรูของเธอ
ย ไม่มีตัวนี้ไม่มีรู
โอ
ไม่มีรู
้ย <laughs>